เอาละพี่ซีตอนนี้เรากลับกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็กลับไปอยู่กันใน Roblox โหมด Star Wars battleground นะโอ้โหนี่อยากจะเล่นมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะนะพี่นะเฮ้ยอย่าไปอยู่ข้างกูดิเฮ้ยอะไรจะเปิดกูก่อนนะฮะเฮ้ยตอนนี้นี่เราก็อยู่กันสามฝั่งไงพี่โอ้เป็นการแบบว่า
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
battle royale ไม่มีทีมเลยไงเรียกได้ว่าเป็นการลุมอย่างเดียววันนี้จะไม่มีทีมไม่มีการร่วมมือนะโอเคไหมฮะ
โอ้
โอเค
ฟันได้แจมได้เอาเลยโอเคมาตอนนี้นี่ก็อยู่กับเบเกตพี่พีแล้วก็ผมมาได้เวลาแล้วลุยเปิดดาบเลยนี่ไงมา
อืมอ้าวเราอยู่ทีมเดียวกันเนาะ
นี่ไงหยุดกันก่อนเลยอ้าว
โอ้
อ้าวเราอยู่ทีมเดียวกัน
อ้าว เอาแล้วอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยอ้าวอ้าวเปิดพูดพูดไปอย่างเดียวอยู่ทีมเดียวกันหมดอ้าวหรือกูจะอยู่กับเบเกตวะฮะมึงคิดว่ามึงเก่งมากไหมวะพี่แบบกูไม่อยู่ทีมเดียวกับมึงแล้วไง
เอาพี่ผมเอาพี่ พี่พี่สีฟ้า
แต่คนไม่พอนะบูมจริงๆนะต้องสามหนึ่งเว้ยกูเก่งระดับนั้นแหละ
ได้ได้ได้
อ่ามาละ
ได้ได้ได้เบเกตจัดให้หน่อยดิ
ผมเจอพี่พีแล้ว
เฮ้ยโอ้
เบเกตอย่าไปบวกคนเดียวนะอย่าไปบวกคนเดียวนะ
กูจะฆ่ามันก่อนเลยแล้วค่อยฆ่าไอ้บูมตาม
เฮ้ยโชกนี่แน่พุทธเลย
นี่ไง
โอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ตาย
เบเกตตู้ยากมากน้องมันเก่งนะ
ปะ ไปแล้วไม่ไหว
เหลาหัวเหลาหัวมึงไงเหลาหัวมึงไง
ไอ้เชี่ยได้จ้า
ฮึบ
โอ้โอ้เบเกตจู้กันเบเกตจู้กัน
โอ้
ฮึบมาแล้ว
เออไปได้เบเกตจู้ไปดิน้องเบเกตจู้ไปดิโอ้ย
โอ้มันไม่ตายอ่ะ เอ้ยมันจุกมันจุก
หลบหลี
กันเยียอะไรกันเยียอะไรกันอะไรกันอะไรกันอะไร
อะไรมึงอะไรเงี้ย
ตีตัดคอ
เอาตัวขาดเลย
อะไรวะไหนต้องใช้สามลุมวะฮะเบียร์ฮะ
ยังไม่เก็บมันหนีกูว่ะ
ไอ้นี่พวกพวกเรายังอยู่ลานกว้างนี่อย่างเดียวเบเกตอยู่ลานกว้างนี่อย่างเดียวเลยเว้ยมามามานี่รอมันมาเลย
ไม่พวกมึงมาหากู
กูไม่ไปหามึงมึงมาหากู
ไอ้พวกชั้นต่ำมึงมานี่อ้า
ลงเราอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็เป็นอาณาคิดแล้วเออเออไม่ทำอะไรเลยนะ
ตายเด้ เข้ามาพร้อมกันเลยมา เข้ามาพร้อมกันเลย เฮ้ยอ่ะ
โชก
เฮ้ยไปเก็บฟันมันลุกฟันมันลุกฟันมัน
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมกันได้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  โอ้ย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 
โลไงมึงอะปากดีเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปากดีเหรอนี่ไงโกนหวยเลย
โอ้ ย ตายยังตายยัง
จ้า
เอ้ยเรียบร้อย
ไอ้มึงสู้เบเกตไม่ได้หรอกพี่จริงนะเบเกตเก่งกว่ามึงเยอะเลยเว้ยเป็นไงลูกศิษย์กูเองไงพัฒวันกูเอง
เฮียกระจอกกูพุ่งขึ้นมา
มึงลงมากูอยู่ต่ำกว่าเจ้าลงมาลงมา
อืมอ้าว คุณนึกว่ามีสะพานอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันไม่นับตายตายอย่างนั้นไม่นับโอ้โอ้ไม่นับเออได้ยี
อะไรพูดเองเออเองเหรอบ้า
ดีมากเลย เฮ้ยมันไม่นับว่ะดูดิสกอร์ไม่นับ
ให้เขาหนีชุบ
อืม
เออ ไม่ไงเอา
อ่า เอาอยู่ทีมเดียวกันอ๋อ
เอาทีมเดียวกันเอาทีมเดียวกัน
อ้าวอยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อมันต้องมันต้องเหยียบสีโอเคโอเคกู
หมดแล้ว
อ๋
รู้แล้วว่าว่าเราไปแก้
อ๋อ
อ
ทีมกันยังไงโอเค
อ๋อ
เออถ้าถ้าถ้างั้นผมไปเหยียบสีอื่น
รู้แล้วว่า
อ๋อจะไม่อยู่ทีมเดียวกันแล้วเออ
<laughs> ไอ้เราเราต้องตีกันเองเราจะไหม
เอ้ยไปเกตไปเกตดูดิมีคนกลัวตายเว้ย มีคนกลัวแพ้เว้ยเฮ้ย
<laughs>
ขอโกนหัวได้ไปเกต
ฮึบฮึบเป๊ะ
นี่ไงหัวโล้นเลยมึงมาอะไรต่อไป
แตกเลย
นี่ไง
โอ้ ย
สู้กูไม่ได้หรอก
อืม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 ไม่ไงอืมอืมอืม
จอกเอ้ย โอ้ ย
อืมอืมตัดหัวพี่กอดกอดเลยกอดเลย
หาย
เฮ้ยไปเกณฑ์ไปเกณฑ์มีพิรุษนะเราอ่ะมีพิรุษนะเราอ่ะเออ โดยมีโดยมี
ไม่มีไม่มีทำอะไร
พี่โดนหลอยนะพี่
ไม่สนกูไม่สน นี่อยู่เวลาเออ
ไม่ไง หยุดหยุดอะไรหยุดอะไร
นี่หยุด
ผลัก
อ้าวดีมากไปเกณฑ์ดีมาก
เมื่อผลักให้ล้ม
โอ้ ย
เฮ้ยช่วยด้วยไปเกตช่วยด้วย
เฮ้ย ผลักให้ล้มอีกทีนึง
โอ้ ย
นี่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 ตามมันไปตามมันไปตามมันไป
โชคดีทุกคน
หนีไปไหน
เฮ้ยเอ้ยในขณะนั้นอยู่ฝั่งไปเกตไง
ในขนาดนั้นเองแดงก็อยู่ฝั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฟ้า
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ก็อยู่ฝั่งฟ้าก็อยู่ฝั่งฟ้า
เฮ้ย
นี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเกตช่วยทีช่วยที
ยัง
กลัวตายเหรอ
ช่วยที เฮ้ยนี่ เฮ้ย มันเงี้ย
อะไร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 มึงอะไรมึงอะไรมึงอะไร
ตัวขาด
ได้แค่นี้เองเหรอ มันได้แค่นี้เองเหรอเจไดของมึงเหรอ
ตัวขาด
ไม่ต้องลุมมั่งกูหนึ่งกับมึงก็พอแล้วพี่
มาดิ
มาเล่นกันแบบแฟร์ๆดีกว่ามามึงอะ
เฮ้ยเอาเลยหนึ่งหนึ่งกันเลยผมจะยืนดู
มามา
มาเล่นกันดีกว่า
เก็บดาบแล้ว
แฟร์ไหม
อะไรก็แฟร์อยู่เนี่ยแฟร์อยู่
ไอ้แฟร์อะไรมึงหยุดเวลาไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เอาแล้วไม่ใช้เองอ่ะเอาหนีหนีอ่ะหนีอ่ะ
เฮ้ยก็แฟร์ไงแฟร์นี่ไง อืมอืมอืม เฮ้ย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 
อ้าวชักดาบอ่ะเฮ้ยตีไงตัดคอตัดคอแค่ไหนวะตกลาวาเลยแค่ไหนวะพี่มันแค่ไหนวะฮะพี่มันแค่ไหนกันเจียววะพี่
อ้า ไอ้เหี้ยขี้โกง
มันแค่ไหนวะไอ้ไปเกตไปเกตเรามาบอกกับยี่คนได้ร้องดีกว่ามาเดี๋ยวเจอคนร้องกันร้องลุมร้องลุมเออ
โอ้
มาดิมาดิมาด
ผมใช้หอกเนี่ยแหละ
ิ
มาดิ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  ไม่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
ปาดหัว
ไปเกต
ปาดหัว
โอ้โอ้
เฮ้ยดึงดึงผมดึง
โดนโดนโดน
เฮ้ยมีคนจะตายมีคนจะตาย
กูจะตายกันแล้วไงวะเดี๋ยวจูไงเดี๋ยวจูไงอ้า
นี่ไงโกนหัวให้โกนหัวให้เฮ้ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
ฮึบฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
โอ้ย
นี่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 ลุมตัดคอลุมตัดคอเลยไอ้ไปเก็บไปยืนตรงนี้มาดอกมาไปยืนตรงนี้มาเ
ขนาดนั้นเองขนาดนั้นเอง ไอ้ของ ไอ้ของเหรอ
ไอเวเลย
อ้าวเกี่ยวกันหมด
ออ
อ่า
เลย
อ๋อเขียวหมดเลยอยากดูทีมอยากดูทีมเดียวกับกูขนาดนั้นเลยอะพี่
ตี อ่าเขียวหมดเลย มึงมึงตีกูกระเด็นเข้าไปเอง
ไอ้ไปเกณฑ์เราอาจจะต้องเข้าไปบูแบบดูดันนะน้อง ดูดันไง
ลอง
อะไรกันกันเดียววะเฮ้ยนี่ไงแบบไหนแบบไหน
ดูดันแบบนี้ไงโอ๊ย
นี่ไง
โอ้ ย
อืมอืมอืม ดูนักแค่ไหนแล้วเจียวฮะฮะดูได้แค่ไหนเข้ามา
ไง กดตีนนี่นี่กดตีน
อืมนี่ไง ตายไปแกตายนะไม่หยุดตายนะกูตายละ
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยสู้พันวันกูไม่ได้เออ สู้พันวันกูไม่ได้เออ
อาจารย์ตายอ่ะแล้วพูดมากกว่า
อาจารย์ก็ต้องตายก่อนดิสัตว์ไม่เคยดูภาคแรกเออ
มึงมาที่สองเลยมั้ง เอามาก่อนเลยเออ
เอาอยู่ทีมเดียวกันดีกว่า
ไอ้บูมอยู่กูอ่ะอยากชนะบูมอยากชนะบ้างเออ อยากชนะบ้างเออ
ฟันตัวขาดเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเขาฟันเต็มที่เลยเขาฟันกูไม่ได้เออไหนมึงจะแก้ทางกูไงเอามึงจะแก้ทางกูยังไง
เฮ้ยเล่นลิ้น
อะ แก้ทางกูยังไงวะ
เหลืองอยู่ใกล้เลยนี่แกอย่างงี้
ไอ้สีสีเหลืองใกล้กันเลยนี่เนี่ย
มาดิตามมา มึง ไม่นะไม่
ไม่แกลุกมันลุกมันลุกมัน
เฮ้ยมันโอ้
ลุกมันลุกมันลุกมัน
นี่เลย
นี่สีเดียวกับมึงไง
ไอ้ยังก็เหลี่ยมเลย
เราอยู่สีน้ำเงินด้วยเป็นตัวแทนของเจไดไงไอ้พวกซิดเอ้ยพวกซิดน่ารังเกียจเอ้ย
โอ้
Unlimited power เอาไม่โดนเลย
นี่เป็นแต่แค่ไหนกันเดียววะ
เฮ้ยอาจารย์
ฮะฮะฮะโอ้นี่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 
ไอ้เหี้ย
ปีดเลย
ไอ้ยังก็ยีโกงเลยสัส
ช่วย
เรียบร้อยเอา เอา
เอาอยู่ทีมเดียวกันเนอะเบร
เอาเปลี่ยนฝ่ายเออเออ
ไอ้ซินตกกระปรกอยู่แล้ว
รักตัวกลัวตาย
นี่ไงค่ะลูกติดมาก่อนเลย
ไอ้นี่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 กูด้วยโอ้
ขาดสุดตัวเอง
นี่เปลี่ยนฝ่ายค่ะไอ้ยัยนี่ นี่
ทำอะไรเออทำอะไรเออ
ยาย
ไอ้แกนี่ก็ไม่ชนะกูแล้วมีมึงไม่ชนะกูแล้วไอ้เพื่อนมึงไม่ชนะกูแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
นี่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 เฮ้ย
นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ
เออเออมาก โอ้ยหัวร้อนไปดิ
นี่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 อ้ากูตายแล้วทำไมกูร้อนอ่ะ
อ้าวจุดหาบ้าง อ่าไปเก่งขอบคุณมากขอบคุณมาก
เอาเอาผมกดชกกดผมกดชกโดนใครไม่รู้
เจอกันเจอกัน
กูด่าพ่อ
ไม่โดนหรอก ไม่มีวันโดน
โอ้แตก
แต่ต้องไปเจไดเพื่อปราบพวกกูนะพี่
แต่เจไดลุมเสมอแล้วนะ
ก็ไม่เป็นไรไงก็สิ้นลุมบ้างไงจักรวาลคู่ขนานไงโอ้
วันนี้ดิไปเกตวันนี้ดิลูกศิษย์เหรอช็อตเลยเออ
โอ้ย
ปรวันไล่ฆ่าปรวันก่อนโอ้
ย้ายทีมย้ายทีมหนีย้ายทีมหนี
ยอดเลยไปเกตนั่นแหละหนทางน้องหนทางสู่หลายๆด้านเนี่ย
ย้ายย้ายทีมหนีชั่วคราว
เฮ้ยยัยนี่
ย้ายทีมหนีชั่วคราว โอ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ยรูปด้านมืดขาดไปเกต ไปเกตมึงตายไปเกตมึงตาย
ขอไอ้ขอรู้
เฮ้ยยังไง
ไม่มีใครไม่มีจะไม่ที่นี่ไม่มีใครตาย
โอ้ ย
สนามรบแห่งนี้จะไม่มีใครตาย
โอ้โหเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่
ไอ้จังหวะนี้
หนีไป
ไอ้ยังคนเหี้ยอะไรพวกคนจากไรเลย ไอ้ควยนี่
ไอ้มันแค้นมันแค้นมามาฆ่าเราไม่ได้ไม่แค้น
โดดลง
เฮ้ยเบ้าแล้วบวกเลยอย่างงี้
ไม่
อืมอืมอืมเฮ้ย
ไปแล้วไม่บาย
ไอ้พวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
แค่ไหนกันเจียววะไปไปแกฆ่ามาแล้วไปแก
แค่นี้ไงแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ฆ่ามันฆ่ามันสิ
เอ
ไอ้กูชนะแล้วกูชนะแล้วกูชนะแล้วกูไปแล้วพี่บอย
อ
ไม่ได้เก่งเลยเว้ยโอเคพี่ติ๊กก็ต้องจบกันไปแล้วนะพี่นะสำหรับรายการ opz tv แล้วก็เกม Roblox โหมด battleground โอ้โหไปเลยที่แบบว่าสุดยอดเลยใช่ไหมฮะไอ้เหงื่อแตกอีกแล้วมึงเหงื่อแตกอีกเปล่าวะเหงื่อแตกพอกูเหงื่อ
ใช่แล้ว
โอ้โห
แตกตลอดเลยโอ้โห
โอ้ ย
เย้ยมีการบีบคอกันด้วยอ่ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันนะใครบาบูมแล้วก็พี่ติ๊กก็ต้องขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you นะจุดๆนี้สำหรับใครที่อยากจะดูเกมอื่นนะครับก็สามารถดูได้ในรายการ opz tv หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้า bye bye จ้า
เอาหัวโล้นเลย
ว้าว